ครั้งแรกบ่
โดย
ฮะ เคยลกอยู่บ่
บ่เคย ครั้งแรกนี่นะ
ครั้งแรกในชีวิตบ่
โดย
เอ่อ ง่ายหรือ หรือบ่ง่าย
ง่าย
การเฮ็ดนา
ง่าย
เอ่อ ถ้า ถ้าเจออันกล้ายากนี่อยากไห้อยู่ดอก เอาหยังทาดังอันนี้ <laughs> เอาหยัง <laughs> เอา โอ้ ลกกล้าก็เอาอันน่ะเอาขี้ตมทา เออ พี่น้องเนาะ เอ่อ ไผเตะขี้ตมใส่ฮะ
กราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาว Studio คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องเฮาก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาน้องหล้าเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าพอดีว่าทางน้องมายด์น้องทายและก็น้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาซอยน้องหล้าน้อยเพิ่นลกก้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเสียงรถไถตึมๆๆๆๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทาง อ่าน้อง ของน้องหลานน้อยเพิ่นคาดนาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าปะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเพิ่นก็ลงมือมื้อแรกเนาะดำนาทงตีนบ้านเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปเบิ่งไปชมนำกันว่า อ่าซุมเพิ่นพากันถอนกล้าง่ายหรือยากพี่น้องโดยปะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋ออันนี้สงสัยกล้าที่เหลือจาก อ่าหน้าทงนั่นเนาะที่เพิ่นเอามาดำอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่เด้ โอ้ ที่จริงน่ะคะแนนว่าใส่ปุ๋ยนี่มัน เขียวไวแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่ว่า ซุม น้องหลาน้อยนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยหน้าตรงนี้เนาะบ่ได้เน้นใส่ปุ๋ยว่าซั่นเนาะ อ่าโอ้คือสิอ่อนดีอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่าคาดไว้เลยก็ได้เนาะ อ่ามันอ่อนหั้นนะ อืม โอ้เพิ่นคาดไว้เลยนี่เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย ผู้น้องละของน้องลาน้อยเพิ่นพี่น้องผู้เพิ่นคาดอยู่ อ๋อคาดไว้ เมินกระดำมาเลยนี่เนาะ ถ้าเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเนี่ยบ่ได้แล้วบัดนี้ แข็ง เนาะดำบ่ได้เลย เพิ่นมี โอ้ เพิ่นมีแนวยืนบ่เพิ่นยืนไปเลย โอ้ ไหลไปนำรถเลยเด้อพี่น้องโอ้เพิ่นคาด เออ เป็ดไผซะอันนี้บ่แม่นเป็ดพ่อตู้เจ็ดปีบ่ ไร่นี่พัดบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม น้ำบ่มี ก็ดำพงแล้วนี่เนาะ เวลาน้ำมาแล้ว ท่วมเบิดเด้พี่น้องเอ้ยนี่ แถวนี้น่ะขึ้นเต็มเบิดเลยเนาะ โอ้ขึ้นไปฮอดมันเขาเจ้าเทิงเบิดเลย โอ้มันเขาเจ้าอะนะเนาะ อ๋อ โอ้กล้าสั่นๆหนึ่ง เฮาบ่ยาว ลกยากแล้วนี่ เออ โอ้ โอ้งัวกินนำแล้วนี่ กล้าสั่นแฮงเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ ลกยากบ่ได้เว้าบ่จักอันนี้ อืม งัวหรือแบ้เด้มากินนี่เนาะพี่น้อง โอ้ อ๋อ ประมาณ คืบหนึ่งพี่น้องเอ้ย กล้านี่ส่ำกล้านาแซง อ๋อ ไป ห่างอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิพอนาหรือบ่นี่ ของ ประตูเลิฟนี่ ยังเหลืออยู่จักอันอันนี้ ยังเหลืออยู่หนึ่ง อ๋อหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็อันนี้เนาะห้าอยู่พุ่น อาเบล ลกก้ายังคือมาลกอยู่ทางอันนี้ อันชวน โอ้โธ่ <laughs> แล้วลกก้าเนาะ โอ้ยเนาะ ก็ดีแล้วเรายังมาซอยพี่น้องอะเนาะนี่ อ่า เราก็ มาซอยเบิดมื้อเบิดเว็นเลยแล้วก็ได้ มาไถนาพร้อมบ่จักไถเป็นอยู่บ่บุ อ๋อ สบายดีเด้อ
สบายดี
น้องนูลาน้องมายไอ้น้องทายน้องน้ำ อ๋อ ลกยากบ่ น้องน้ำ บ่ยากเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีน้องล่ะ ลกยากบ่ล่ะ
บ่ยาก
เออเป่งน้ำมาใส่ได้นี่เนาะ
แม่น
คือสั่นแท้น้องล่ะ กล้านี่
จัก
สวัสดีครับ
สบายดี
อืม <laughs>
<laughs> เว้าไทยเลยเหรอ <laughs> น้องโนรา <laughs> เออ เอฟ ซี ก็อยากเห็นน้องโนราเด้เนาะ เออเนาะเบิ่งเมื่อวานนี่เห็นกินตำเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งถามน้องโนราก่อนเนาะเอ่อลกง่ายบ่โนรา
ง่าย
อืมใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> เออเจ้ากับลาวอายุพอส่ำกันบ่
บ่
อันน้องน้องทายเท่าใดเกาะทายจักปีเกาะเจ้าน่ะสิบสองบ่สิบเอ็ดอันนี้สิบสี่
โดย
อืมก็สูสีกันเนาะก็พอปานกันนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าผู้ทางเฒ่าแม่เนาะอ่าบัดชวนเด้อแม่เด้อโอ้โหลกห่างเนาะแม่เนาะบ่บ่อันนั้นบ่ถี่ปานใดเนาะตอนนั้นหว่านผงบ่นี่น่ะเนาะหว่านผงบ่มีน้ำมันเลยบ่อยากออกปานใดเนาะคาดไว้แบบนี้มันบ่แข็งบ่แม่บ่เว้าเว้าให้นามันบ่บ่แข็งบ่คาดไว้เออเนาะเดี๋ยวจั่งว่ากันซะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นเพราะว่าลงมือเด้มื้ออื่นเนาะอืมน้องมายลกกล้าครั้งแรกบ่
โดย
ฮะเคยลกอยู่บ่
บ่เคย ครั้งแรกนี่นะ
ครั้งแรกในชีวิตบ่
โดย
เอ่อง่ายหรือหรือบ่ง่าย
ง่าย
การเฮ็ดนา
ง่าย
เอ่อถ้าถ้าเจออันกล้ายากนี่อยากไห้อยู่ดอกเอาหยังทาดังอันนี้ <laughs> เอาหยัง <laughs> เอาโอ้ลกกล้าก็เอาอันน่ะเอาขี้ตมทาเออพี่น้องเนาะเออไผเตะขี้ตมใส่ฮะ
บ่ บ่ได้
ฮะ
บ่มี
เออ
ม่วน
เอออ่ะถือว่าหาประสบการณ์เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอิ้นมาดาวเมิน
โดย
หรือว่ามีเวียกบ่
บ่มี
เอ่อคันบ่มีเวียกก็มาซอยเพิ่นเนาะซอยน้องหล้าเพิ่นแหน่เนาะ
บ่อนใดน้ำลาย
บ่บ่มัดบ่น้องหล้าเอาเอาโฮมไว้แบบนี้เก่าเนาะโอ้โฮมไว้คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะอืมได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดป้านี่
บ่
คะแนนใส่ปุ๋ยนี่ยันยาวกว่านี้พี่น้องเนาะหว่านได้เดือนแล้วเด้นะบ่แม่นเป็นแล้วบ่จักประมาณสองอาทิตย์เนาะสองอาทิตย์ปลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอันนั้นน่ะก็กล้าที่เพิ่นดำนาทุ่งนั้นพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นเอามาดำอยู่นี่น่ะมันแล้วมันก็งามเองบ่ล่ะมันมันอ๋อบ่บ่เคยใส่ปุ๋ยจักเทื่อเนาะโอ้ยบ่ได้เว้านะข้อยบ่ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้อืมบ่ใส่ปุ๋ยกินจักเม็ดนะข้อย
พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดหน้าน้องหล้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยนี่นะ โอ้ โอมน้ำมาบ่นะฮะ
บ่ได้โบก
ต่อท่อมาแต่ไสน่ะ เอามาเซยบ่ใส่ไปเบิ่งก่อน แล้วต่อแบบใดพี่น้องมาเสยเลยน้ำมีน้องอีกเนาะอยู่ เขตบ้านนี่มีแต่ลาวแหละพี่น้องว่ามี อันนั้น โอ้ ออกมาแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอ้ต่อท่ออยู่นี่เนาะ อืมเราพังท่ออยู่นี่ เออคักอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ฟังอยู่นี่แล้วก็ ให้มัน ไหลขึ้นนี่เลย โอ้คัก เราเฮ็ดนี่ ได้การเลย โอ้แสดงว่ามื้ออื่นเราดำนาเราก็ คักแหล้วสบายแล้วเราก็เป่ง เป่งลงพู้นเลยเนาะ อืมนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ คักอยู่คักอยู่ ได้การอยู่ เป่งน้ำจากพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเราไปเบิ่งเมื่อกี้นี้เรา อ่ากรองจากน้ำห้วยเนาะน้ำห้วยแล้วก็สิขึ้นมาพี้เนาะ อืม มื้ออื่นเราก็เด้เราเป่งเข้านาให้นี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหว่างเช้านี้เราก็ ตอนเช้าเราคาดนาให้นั่นเนาะคาดเมี้ยนเบิดเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม แมบน้ำไปนำเลยน้องมายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้โห เออร้อนเนาะมายเนาะ
โดยมันแดดร้อน
อืม แดดมันร้อนแรงเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ม่วนอีหลี
ฮะ
ม่วนเลย
ม่วน
โดย
โอ้โลกานี่ม่วน
โดย
เอ่อ ม่วนเนาะมีเพลงเปิดนี่แฮ่งคักแหล้วเนาะล่ะเนาะ
คันเพลงเปิดเนี่ยหมดเลยเขาลกนี่
ฮะ
เขาว่าหมดเลยเขาลกกานี่คันเพลงเปิด
บ่ คือว่าซั้น
หมดเลยหมดเขาเหยียบ
อืมเต้นพร้อมติ
แม่น
<laughs> ผู้โป๊ยน้องน้ำแฮ่งคักบัด พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
คือกันเลยนะ
ม่วน สิม่วนบ่ข้อยย้านบ่ไหวติ เนาะ
นานี่บ่แล้วแล้ว
อ่า นานี่บ่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องน้ำมาเอ่อทุ่งนี้ก็รอบสองพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ารอบรอบหนึ่งอยู่หน้าทุ่งนั้นเนาะ
แม่
อ่าแล้วก็มาหน้าทุ่งนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อากาศนั่นเลย
อืม
แกมดีๆกันดี
ลกง่ายอยู่เนาะมันมัน
แม่ มันบ่ได้แข่ง
อ่ามันบ่อันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะรากมันบ่ยาวสมมุติมันเป็นก้าใหญ่มันก็สิลกง่ายกว่านี้อันนี้มันยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องสั้นๆพร้อมแบบว่ามันมันก็ต้องอ่าลกดำแหละพี่น้องมันก็ถึงเวลาแหละเนาะ
แม่ พอ พอน้องว่าว่าโลกตอนนี้แหละแบบว่าฝนมันตกเด้
อืม
เฮ็ดเวียกยังบ่ได้เด้แต่
จัก จักหน่อยมันเบิดผลนี่ก็เอาอีกแล้วนี่เนาะ
แม่น
มันสิได้ท่าก้าอีกนี่
แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะท่าน้ำซะดอกเนาะอ่าตอนตอนนี้มันกำลังมีน้ำก็เลยแบบเอาลงมือเลยพี่น้องเอ้ยเนาะประตูเริ่มก็ลงไปคาดหน้าอีกแหละ
อืม
แม่นบ่
โดย
อยู่แถวนี้คาดหน้าแบบคาดดีอีหลีล้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะคาดแบบว่าให้มันละเอียดคักพี่น้องเนาะโอ้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกันเนาะเอ่อใครแน่แต่หน้าบ่แข็งเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
คะแนนหน้าแข็งคือหน้าชุมข่อยนี่คาดแบบนี้น่ะบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้แบบเลยได้แบบไร
อยากไห้อยากร้องพู้นแหละ
อะไรอาทีเลยเลงเลยไทยมาทำ
อืม
ได้ให้ได้มาหอยเลยกรอนเลยเลยเลง
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าลกรวมๆกันไว้แบบนี้เลยเด้อโอ้เพื่อสิเบิดก็เติบหนึ่งอยู่เนาะพออยู่ดอกนานี่เนาะ
อ๋อ
กะว่าเนาะพออยู่พออยู่เนาะเพราะว่าจุมเพิ่นดำนาบ่ได้ถี่ปานใดเนาะห่างๆอยู่พี่น้องเอ้ยอืมโอ้ประตูเริ่มขาดแล้ว
อันเปิดนกกับเรา
บ่เตะเนาะบ่ต้องเตะก็ได้
โดย
เนาะเพราะว่ามันมันมันบ่อันนั้นปานใดมันบ่ได้มีขี้ตมหั้นน่ะ
อยู่พุ่นอันนั้นโลกาอยู่พุ่นเมื่อยอันนี้เจ็บหมดมือ
อยู่ไสอยู่ฝั่งนั้นน่ะบ่
แม่นมันแข็งเด้
อืม อืมแม่นหั้นแหละโอ้หนูลาก็ได้เก่งเนาะหนูลาก็เฮ็ดเวียกก็ได้เนาะปีกายนี่สู้เวียกอยู่บ่
ปีกายนี่บ่ชู
ปีกายนี่บ่สู้
แม่น
ยังน้อยเด้
ปีนี้แหละ
ปีนี้ใหญ่แล้วเด้
แม่น
สู้แล้วบ่สู้บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ชูเขาบ่ให้กินข้าว
บ่สู้เขาก็บ่ให้กินข้าว
แม่นบ่ให้กินข้าว
<laughs> เออเออบ่เฮ็ดเวียกก็บ่ได้กินข้าวได้หนูลาเอ้ยเนาะเนาะแม่เนาะหัดหัดให้แล้วเนาะใหญ่แล้วเนาะอืม
แม่น
น้องมายนี่บ่ให้น้องมายนี่บ่ให้เว้าเถิงน้องมายนี่เนาะ เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับอย่างอื่นน่ะบ่ได้เว้าเรานะ จักแลอันเกี่ยวกับอันถอนกล้าถอนมุ้งนี่สิสู้ไหวอยู่บ่ หักม่วนเราเว้ากี้นี่น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ม่วนเราว่า <laughs> บ่ได้คุมหน้าเลยเนาะน้องหล้าเนาะ
บ่บ่มักคุมหน้า
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดน้องน้ำเพิ่นผ้าปิดปากไว้ เป็นแนวใดน้องน้ำคือปิดปากเมียน
เฮาเฮาเฮา
ย้านดำบ่
เราจะดำ
เออ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งประตูเริ่มเราอ่าลงมือคาดนารอบไอ้รอบใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เราคาดแบบโอ้คักอีหลีเนาะเราเฮ็ด เออ หดลงคักแน่ มื้ออื่นถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ การดำนาอ่าของน้องหล้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี มาซอยน้องหล้าเพิ่นดำนาเด้อพี่น้อง
อย่าลืมมาซอยเด้อมื้ออื่นเด้อ คันบ่มาซอยกัน
<laughs> ส่งกำลังใจให้ก็ได้เนาะ
ส่งกำลังใจ
น้ำ มื้ออื่นไปเวียกบ่ จะบ่ได้มาซอยหมู่เจ้าบ่
บางเทื่อไปบางเทื่อบ่
ฮะ
ถ้าเวียกไปนำห้า
คะแนนบ่บ่คาเวียกมาดำนาบ่
โดย
อ๋อโดยโดยโดยเนาะ อันนี้เคยดำบ่เจะเคยดำบ่ล่ะ
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อบ่
โดย
โอ้บ่เคยเนาะ อันนี้เคยได้เนาะ
เคย
เคย <laughs> อืมเคยเนาะ อยากดำอยู่กางามๆแบบนี้นะ มันดำง่ายอยู่หากมันบ่ยาวปานใด พี่น้องเอ้ยเนาะ จับก้าให้มันถูกระบบมันจังดำง่ายเนาะ จับคือน้องน้ำนี่ได้อยู่ เนาะ อ่าลกก้าพี่น้องเอ้ยเนาะผักกะแยงมีบ่นาทงนี้ละ
พุ่นทงพุ่น
ทง
พ่อน้องไทยพุ่น
โอ้
เวลาเกี่ยวข้าวหอมใช่หอมแบบ
ให้ตัวนั่นบ่เออ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะไปพุ่นก่อนเนาะ อ่าบันชวนเด้อน้องน้ำเด้อ
สบายดี
เอ่อไป เอฟ ซี พี่น้องเนาะ
สบายดี
อ่าไปละ โดย ไปน้องไม้ไปน้องไม้ ไปหาอัน พอตู้เริ่มก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าชุมเพิ่นลกก้าได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เห็ดเห็ดเป็นยุ่มๆไว้เนาะล่ะเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าข้าวหยังอันนี้น่ะ ข้าวกลางบ่ ข้าวหยัง แม่ตุ ข้าวขาว อ๋อข้าวคอคอดอดอ อืม พี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ บรรยากาศคักพี่น้องเอ้ยเนาะ พอตู้เริ่มก็คาดหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคาดหน้าไว้ โอ้คาดอยู่พุ่น เนาะ เอ้ โอ้ โอ้ คาดไว้เลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เพิ่นเป่งน้ำลงอยู่นี่ โอ้จะพอแล้วเพิ่นจังคาดไว้เลย มันล่มลูกพ่อตู้เจ็ดปีลงยังบ่เป็นหยัง เอ้ยยังเพียง กกขาเราเลยเนาะ เออ ลมแฮง ลมคักลมแน่เนาะ อ่า ลมคักนะโต๊ะ ลมคักเนาะ โอ้ มันส่วน คาดเป็นบ่ ใครบ่เป็นบ่ บ่เป็นเลย เอออยากลองบ่ ลองบ่ บ่อยากลอง ลูกพ่อตู้เจ็ดปีพ่อตู้เริ่ม คือบ่ให้เราลองแน่ ไปไหม ไปลองดู ไปเบล ไปลองลองเบิ่งไป ไปคาดลองเบิ่งไป ไป เบล ไปลองเบิ่งลองเบิ่ง เออ ไปลองลอง เออไป ลง <laughs> เออไป เออ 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 โอ้ เออบ่ลองบ่ฮู้เด้ เออ เออ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กำเลี้ยวแล้วแม่อาเบล เออ <laughs> เออ โอ้ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดบาดนี่ขึ้นคันหน้าคักบาดนี่ โอ้สิขึ้นคันหน้าลีได้พอเอ้ยโอ้ โอ้ปะเลยคันเลี้ยวก็ปะเลย เออ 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 <laughs> เ
เราก็บ่เคยมีรถจักเทื่อเนาะ เราก็เลยอันไถบ่เป็นคาดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
มันอยากเฮ็ดว่ามันญาติเฮาบ่เฮาหาย
โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วพ่อตู้ผู้ เออเฮ็ดรถบานนี่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ได้อยู่ ได้อีกกำเลยกำเลยเออ คือแบบนั้นน่ะ เออ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เออ คืออยู่เนาะ คืออยู่เนาะอืมคือคือ เออ เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็อยากลองอยู่เราก็อยากลองคาดลองหยังอยู่เนาะ ประตูเริ่ม เอา ให้เราคาดเลยมื้อนี้เออ เบิ่งตามลายมันหั่นแหละ เบิ่งตามลายมัน มันบ่งามก็คาด เออ เออ นี่ตาอันนี้มันบ่งามนี่ อืม นี่มุมนี่นะเบลนี่ เออ เออนี่นี่นี่ตามคลองมานี่ โอ้ <laughs> เออ
ไปคุบมาเลย
<laughs> โอ้ อืม เออนี่มุมนี่นี่ ครั้งแรกพี่น้องเนาะเพิ่นลองคาดนา ลูกประตูเจ็ดปี เนาะ เอ่อ เอาเบลพี่น้องเนาะ อ่า <laughs> คือแบบนี้เนาะ อืม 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 เบิ่งทรงแล้วก็ บ่รอดแล้วพี่น้องเนาะ ประตู ประตูเริ่มกับ อยากให้เราลอง อืม ปัจจุบันอะไรบ่แม่นแต่ว่าปัจจุบันกลับไปคืนพุ่น อืม อ๋อ
เมื่อน้ำสิบ่บกบ่พอ บ่บกดอกเนาะเนาะ
ให้มันบกก่อน
ฮะ
ยังดับให้มันแห้ง ปล่อยไม้อีก
ให้ ให้มันแห้งก่อนบ่
อืม พื้นในดำดำแล้ว ให้มันติดเลย เอายามงามเท่านี้เลยปล่อย
จะเป่งน้ำใช่
เออ
อืม
น้ำมันไปนั่นก่อน
สำนี่นะพอดีและสำนี่นะพอดีดำ น้ำบ่หลายปานใด
เออ
เพราะว่าก้าน้อยเด้เนาะ ก้าใหญ่ คืออยู่น้ำหลายก็ได้ เออ อ่า <laughs> โอ้ แต่โคบเราเห็ด ประตูเริ่มบาน อืมขาดไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเป็นจังได เป็นจังไดเบล คือบ่
เออ
คืออยู่เนาะคักอยู่บ่ เออ โอ้คักเราอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โอโอเคไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังไดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกันใหม่เนาะ อ่า สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน